จากครั้งที่แล้วที่เรามาทำโครงการบวรที่วัดบางกะพี้น้อยจังหวัดลพบุรี ครั้งนี้ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรจากชาวบ้านที่จะนำเสนอไปดูกันครับ
ครับก็สวัสดีนะครับผม นายณัชชานนท์มีมากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลบางกะพีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ ในส่วนของการ ที่เราจะทำวันนี้นะครับก็เป็นไส้เดือนนะครับกับกับผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้านะครับ ก็จุดประสงค์ก็เพื่อที่ยังโครงการไส้เดือนนะครับก็ เป็นการผลิต มูลไส้เดือนนะครับเพื่อเป็นปุ๋ยและจำหน่ายขายนะครับให้แก่ ผู้ที่สนใจนะครับเป็น ปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปุ๋ยปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดประสงค์นะครับก็ เพื่อสร้างรายได้นะครับให้กับชาวบ้านนะครับที่ไม่มีรายได้นะครับเพื่อให้เขาฝึกทำแล้วก็เป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ มีรายได้นะครับมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ในส่วนของมูลไส้เดือนนะครับเราก็ที่ผ่านมาก็ นำไปวางจำหน่ายที่งานของดีบ้านหมี่นะครับแล้วก็จำหน่ายให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่สนใจเริ่มจากภายในหมู่บ้านของเราก่อนนะครับ แล้วก็ส่งไป ในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้รับผลตอบรับดีนะครับ เป็นการมีคนร่วมสนับสนุนและซื้อเยอะนะครับเป็นปุ๋ย ปลอดสารพิษดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะเราชุมชนบางกะพีนะคะหมู่ที่สี่ค่ะ อ่าวันนี้จะมาแนะนำโครงการการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ อุปกรณ์มีไม่ยากค่ะ มีง่ายมากนอกจากที่ต้องเตรียมนะคะหนึ่งกะละมังค่ะ ที่เจาะรูเรียบร้อยเลยนะคะ ให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ให้เพื่อใช้ระบายอากาศค่ะสองมูลวัวค่ะ มูลวัวนมนะคะ ต้องใช้มูลวัวนมได้อย่างเดียว เพราะว่าใช้มูลธรรมดาเนี่ยมันจะเค็มมากค่ะสามที่ต้องใช้นะคะ ต้นกล้วยค่ะ กล้วยเพราะว่ามันเป็นอาอาหารธรรมชาติค่ะ สารพิษไม่ค่อยมีค่ะไส้เดือนมันจะได้โตเร็ว นะคะ พอถึงเวลาปุ๊บเราเตรียมอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนเราจะใช้เราแช่มูลเอ่อแช่มูลวัวไปก่อนค่ะอ่าอยู่ประมาณสองถึงสามวันค่ะ แล้วก็ ต้องถ่ายน้ำทุกวันนะคะ อ่าแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ตลอด ถึงเวลาปุ๊บเราก็มากรองเอาน้ำมันออกค่ะ ผึ่งทิ้งไว้ปุ๊บเรามาเตรียมของที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็เอามา ใส่ค่ะ อันดับแรกใส่ต้นใส่ต้นกล้วยก่อนค่ะ แล้วก็มาใส่มูลมูลวัวนะคะ เสร็จแล้วก็ต้นกล้วยอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันเป็นอาหารข้างในไส้เดือนมันจะได้โตเร็วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตัวไส้เดือนลงไป ปิดทิ้งไว้อยู่ประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบวันค่ะ เต็มที่คือยี่สิบแปดวันก็จะได้มูลไส้เดือนค่ะ
เมื่อครบกำหนดในการเลี้ยงแล้วนะคะ ประมาณยี่สิบวันนะคะ มันก็จะร่วน ร่วนแล้วเราก็จะมาทำการร่อน นะคะ อุปกรณ์เราก็หาตามบ้านง่ายๆก่อนนะคะ ร่อนแล้วก็จะได้เป็นปุ๋ยที่ละเอียด แบบนี้นะคะ อ่า ตัวกากตัวกากที่เหลือในนี้ที่เราเลือกตัวไส้เดือนออกแล้วเราสามารถเอาไปใส่ต้นไม้ได้เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ต้นไม้งามมาก ในอนาคตถ้าถ้ามีผู้ต้องการแม่พันธุ์เราก็ขายแม่พันธุ์ด้วยค่ะ กิโลละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ค่ะ
เสร็จแล้วเรามาซีลมาแพ็คของเราเองนะคะ จะได้อยู่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณกะละมังละสองถึงสามกิโลค่ะ อันนี้เราขายแบบพื้นตามบ้านนะคะ เราเราขายอ่ากิโลละยี่สิบบาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ามีคนสนใจซื้อเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็จะปลีกเราอ่ามีบริการรับส่งด้วยค่ะ
ครับแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะครับด้วยการทำน้ำยาล้างจานนะครับใช้กันในครัวเรือนนะครับ เป็นการทำเพื่อลดรายจ่ายให้แจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องกันในหมู่บ้านครับ
ในนามของบวรนะ กลุ่มแม่บ้านของตำบลบางกะพีก็ใช้สถานที่วัดเป็นสถานที่ทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าหรือทำไส้เดือนนะครับ ก็วัดก็สนับสนุนให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่า ทุกอย่างที่ทางแม่บ้านเขาขาดแคลนก็ทางวัดก็จะสนับสนุนให้นะครับ ในอนาคตของเราก็จะ ต่อยอดเรื่อง ทำไม้กวาดนะครับปุ๋ยไส้เดือนแล้วน้ำยาล้างจานนะครับและสิ่งต่างๆอีกที่ว่า ทางแม่บ้านเขาจะเสนอมานะครับผมก็จะดำเนินการให้ครับ
ขอเชิญญาติโยมมาทำบุญทอดกฐิน ทำบุญกฐินนี้ก็จะมีอานิสงส์หลายอย่างได้ มาติกา อานิสงส์ห้ามาติกาแปด ก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลติดเนื้อติดตัวไปในภพหน้าเกิดชาติหน้าชั้นใดก็จะได้ เกิดในเมืองสวรรค์ ได้มีเป็นเทพบุตรเทพธิดา มาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญกฐินณวัดบางกะพี้น้อยของเรานี่
กำหนดการทอดกฐินสามัคคีวัดพีน้อย ซึ่งทางคณะกรรมการวัดได้กำหนดไว้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นการตั้งองค์พระกฐิน วันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ น ถวายพระทหารเช้า เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ แห่องค์กฐินไปที่พระอุโบสถ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทอดกฐินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทหารเพลและเสร็จแล้วก็เลี้ยงอาหารผู้ที่ร่วมงานกฐิน วัตถุประสงค์ในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้เพื่อหนึ่งบูรณะปฏิสังขรณ์ สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมสอง สร้างโดมระหว่างเมนระหว่างเมนกับศาลาที่มาเวลาที่มาทำทอดกฐินก็มีแสงสว่างมีฝนตกก็ ทำให้เปียกทำให้แดดร้อนและสามก็จะมาซื้อโต๊ะเก้าอี้ที่เก่าๆที่พังแล้วประมาณสี่ร้อยตัว เราก็ จะเริ่มดำเนินการ ให้พี่น้อง พี่น้อง ชาวบ้านที่ทุกท่านนะครับร่วมมือร่วมใจสามัคคีในการทอดกฐินในครั้งนี้เพื่อเสร็จรุ่งเรืองสมความปรารถนาทุกประการนะครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐิน ณ วัดบางกะพี้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้